สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะ เสียงแจ้วๆ มาอีกแล้วจ้ะ sisi chaiyaphum <laughs> บ่มีเวียกเฮ็ดกับข้าวจ้ะมื้อนี้ Bonjour mes amis français พี่น้องเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นได้มื้อเนี่ย ต้มปลาไว้แล้ว ต้มปลาไว้แล้ว สุกแล้วจ้ะ ต้มปลาไว้แล้ว สุกแล้วเปีย ปลานั่นไหมพี่น้อง ปลาซาบะไหม ปลาแมคโครไหม สิเฮ็ดน้ำยาตัวหนึ่งจ้ะมื้อนี้ นี่เตรียมเครื่องไว้แล้วจ้ะ มีตะไคร้ กระเทียม ข่า หัวหอม กระชาย ใบมะกรูด พริกจ้ะ พริกอันนี้บ่ต้มดอกจ้ะพี่น้อง เอาแบบรวดรัด อันแบบต้มก็มีอยู่จ้ะ แบบต้มก็มีอยู่ แต่ว่าแบบนี้บ่เผ็ดพี่น้อง นี่แบบนี้บ่เผ็ด แบบนี้บ่เผ็ด ให้มันเป็นสีสันเนาะ มาพี่น้อง พาตำกัน ตำพริกแห้งก่อนเนาะ ตำพริกแห้งอันนี้ก่อน อันนี้บ่ต้มดอก ตำนี่เลย อันนี้มันเผ็ด เอาพริกที่ซื้อมาล่ะพี่น้อง ที่ซื้อมาล่ะตากแห้งไว้ ตากแห้งไว้ ก็เลยสิเอามาเฮ็ด ใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือจักหน่อย ค่อยตำง่าย ค่อยแหลกง่าย ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ จักหน่อย พอ ตำ นี่พี่น้อง ตำพริกเสร็จแล้ว ก็เอาตะไคร้ใส่เนาะจ้ะ ก็ตะไคร้ ตะไคร้ใส่ ตำตะไคร้พี่น้องมันจั่งหอม ตำตะไคร้ ตำตะไคร้กับกระชายใส่นำกันโลดเด้อพี่น้อง กระชายใส่นำกันโลด ใส่ไปเลย ตำเทื่อละอย่าง เดี๋ยวมันสิ <laughs> นานแหลก ตำเด้อพี่น้อง ตำแล้ว ตำพริกตะไคร้ใส่ไปแล้ว แล้วก็สิใส่พริกเนี่ยมันนี่พี่น้อง ใส่พริกอันแดงต้มไว้แล้ว มันได้มีสีสันจ้ะ มันได้มีสีสัน น้ำยาก็สิเป็นแดงใจวาย เป็นตากินพี่น้อง ก็สีสันงาม เติมสีสันปรุงแต่งเข้าไปจ้ะ ใส่ปีมองไปเด้อพี่น้องเด้อ ปีมอง โอ้ พี่นางขี้คร้านแปลเนาะ ภาษาฝรั่งก็ได้ ย่าหัวมันเถาะ โอ้ กระเด็นใส่ตาพี่น้องเอ้ย งุ้มไว้เด้อพี่น้อง มันตามใส่ตาเด้ ตำพริกก่อนพี่น้อง พริก ตำพริก บ่ยากดอกพี่น้อง อาหารบ้านเฮา บ่มีเวียกเลยพี่น้อง อยู่ตั้ง 3 เดือนกว่าบ่มีเวียกก็เฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ทำกับข้าว ว่าไปแต่ละมื้อละวัน อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งอย่าเบื่อกันเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ในชื่อในช่องยูทูบน่ะ sisi chaiyaphum ฝากติดตามแหน่จ้า เฮ็ดให้เบิ่งบ้านๆ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกพี่น้อง การใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก เมืองนอกก็คือบ้านเฮาแหละพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเลือกเฮ็ดโตแบบใดดอก แต่ว่า sisi chaiyaphum นี่ก็สิมักเฮ็ดโตบ้านๆ คือเฮา คือบ้านเฮาแหละพี่น้อง กินแบบบ้านๆ บ่หรูหราอีหยังดอก ไปทางใดก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ไปก็ยาก เขาบ่ทันได้เปิด รัฐบาลเขาบ่ทันได้เปิดให้ไปใดมาใดไปหากันได้จ้ะ อยู่ไป นี่ ตำบักพริกแล้วๆ ใช้เวลาตำบักพริกโดนจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแกะปลาเด้อพี่น้อง แกะปลาก่อนเด้อ พี่น้อง แกะปลาแล้วเด้อจ้า พี่ เห็นบ่ แกะปลาได้เต็มครกเลยพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ ได้เต็มครกเลยจ้ะ เอาตำไปพี่น้อง เมื่อเราตำอุปกรณ์เครื่องเคียงเข้าไปแล้วก็ตำพริก ตำไอ้ปลาเข้าไปพี่น้อง ให้มันแหลก เต็มครกเลยพี่น้องเอ้ย ปลาตัวใหญ่หลาย เปิดไฟไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหม้อต้ม ก็อยากกินขนมเส้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขนมเส้นกินผู้เดียว ลูกสาวบ่อยู่ ผักเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผักเยอะแยะ โอ้ เหี่ยหล่นพี่น้องหล่น ผักนะ โอ้ เยอะแยะเลย ครบ ทั้งเม็ดกระถิน ทั้งหน่วยอ่อนกระถิน ทั้งถั่ว ทั้งผักพี่น้องเอ้ย เยอะ เฮ็ดแล้วๆ สิกินให้เบิ่งดอกจ้ะ กินไปคุยไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเวียก ผู้ใดบ่มีเวียกกัน เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดโควิดบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานผู้ใดก็ได้ ไปได้ก็ยากพี่น้องเอ้ย พากันรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย โควิดหลาย พี่ส่ำนี้พอพี่น้อง มาอวยทางพี้ เบิ่ง พี้ ผักพี่น้อง เบิ่งผักดูพี่น้อง พี้ผักอะเตรียมไว้กินแล้วจ้ะ พี้ผักเยอะแยะเลย มีถั่วงอก กะหล่ำ ถั่ว เม็ดกระถิน ทั้งหน่วยกระถิน ทั้งผักชีลาวเฮาจ้ะพี่น้อง พูดแล้ว หลายเด้พี่น้อง หลายอย่างเด้ หลายอย่าง มาหันมาทางพี้บัดนี้ มาทางพี้ ทางพี้ ทางพี้ มีฮอดอันตีนไก่เด้พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ วางโทรศัพท์ก่อน พี่น้อง ตีนไก่ต้มไว้แล้ว แบบว่าต้มหลาย ต้มหลายก็เลยใส่ช่องแข็งไว้จ้ะ ยามเฮาอยากเฮาออกมา ตามนี้ <laughs> ตามนี้ ตามนี้ สิล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งจ้ะ ข้าวให้เบิ่งเนาะ ทำขนมจีน ขนมจีน น้ำยาป่า พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน หอมพี่น้อง หอมเคียง มีครบเลย เนี่ย พี่น้อง เบิ่ง พี่ หม้อต้มอยู่พี้ หม้อต้ม ต้มไว้แล้วจ้ะ ต้มปลา ต้มนั่นไว้แล้ว เอาก็ตัก ตักใส่หม้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ แดงดีปานหยัง บ่ทันได้มีขาตั้งโทรศัพท์พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดตามมีตามเกิดเด้อจ้ะ ก็เลยบ่ถนัดปานใด เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน มันเป็นท่า ขวดใส่หม้อก่อน พุ้นล่ะ เบิ่งดู แดงดีปานหยังเด้พี่น้อง เต็ม เอ้ย กินหวาดไหวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โพดโพ โพดโพ บักแตงโมแตงซ้างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งให้กิน พี่น้องเอ้ย ชีวิตเมืองนอก โพดโพ เสียดายพี่น้อง เติมน้ำ น้ำมันแข็ง คนๆ ตะลวยตะลวย เอาไปเทใส่อันหม้ออีก บักพริก บักอันเครื่องเคียงมันนั่นอยู่ โอ้ กินสามมื้อก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย นี่ ข่าก็สิใส่ไปนำจังซี่ล่ะพี่น้อง มันค่อยได้กินนำ นี่ข่าหั่นไว้แบนๆ ไว้แล้ว ยามนั้นเราได้กินนำ ใส่ไปเลย ใบมะกรูดก็ใส่ไปหลายเลยเด้พี่น้อง อ่ะ ฉีกใส่อีกจ้ะ ตอนต้มปลานั้นใส่ไปหลายแล้ว ฉีกใส่ไปอีก หอมดีๆ พี่น้อง หอม กินเข้าไปสมุนไพรดีทั้งนั้นล่ะจ้ะ ฉีกเข้าไป หม้อกำลังสิเดือด เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง นี่เราก็กิน เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นี่ พี่น้อง ตีนไก่ก็ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปเลย จะได้นัวนัวแซ่บแซ่บนัวนัว ใส่ลงไป มีลูกชิ้นพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง พี่ พี่ ดูพี่ อื้อหือ เยอะแยะเลยพี่น้อง ดู เบิ่ง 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 ล่ะ อยู่ผู้เดียวได้น่ะพี่น้อง เครื่องหม้อใหญ่ <laughs> เครื่องหม้อใหญ่ <laughs> เดี๋ยวสิเตรียมปรุงรสเด้อจ้ะ เติมน้ำตาล สิมักน้ำตาล ใส่น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดหน่อย รสชาติมันสิได้กลมกล่อม ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เผ็ดๆ หน่อยๆ นัวๆ อู้ หลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ยาวก็เป็นหยังดอกเนาะ เนาะจ้ะเนาะ ยาวก็บ่เป็นหยังดอก เบิ่งไป เฮ็ดกับข้าว ชิมเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เติมไปแล้ว ตอนต้มก็ปรุงไปแล้วล่ะจ้ะ อือหือ แซ่บพี่น้อง จางจักหน่อยเติมน้ำปลาน้อยหนึ่งเนาะ โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากก็มาเด้อ โอ้ มาก็มายากเนาะพี่น้องเนาะ โควิดระบาดก็ได้ โควิดระบาดมายากพี่น้อง อยากจางจักหน่อยเติมเกลือนิดนึงพี่น้อง ต้องออกเค็มๆ หวานๆ หน่อย มันจะได้กลมกล่อมพี่น้อง เจ๊แซ่บ โอ้ คักคักคัก นี่พี่น้องมึงดู รอเดือด รอเดือดก็เอาลูกชิ้นใส่พี่ ลูกชิ้นก็เอาออกไว้แล้วเด้พี่น้อง พี่ ลูกชิ้นอยู่พี่ ชิ้นอยู่พี่ พุ้นละ โอ้ย โพดโพ โพดบุบบุบ ลูกชิ้นใส่เลยพี่น้อง ลูกชิ้นใส่เลยจ้า พูน รอเดือดก็ได้ละพี่น้องเอ้ย เออ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ชิม ชิม ชิมพี่น้อง ชิม ฮ้อน แซ่บพี่น้อง ส่ำนี้แหละจ้ะ เนาะ ยาวแล้ว นะ คลิปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนก็จบแล้วล่ะจ้ะ นี่ พุ้นกำลังฟดบุบๆ อยู่ ปิดฝา จบแล้วจ้ะ จบแล้วจ้ะ นั่น เดี๋ยวต้มขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ ติดตามในยูทูบช่อง sisi chaiyaphum ไปด้วยจ้ะ ส่ำนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า